เอาความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีอยู่พอสมควรนะครับตรงนั้นมาถ่ายทอดต่อไปยังชุมชนทีนี้พอเขาใช้เครื่องอบแห้งเนี่ยลดลงเหลือประมาณวันกับวันครึ่งสองวันประมาณนี้ครับคือโดยโดยโดยรวมแล้วเนี่ยสามารถลดเวลาการตากแห้งได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เห็นผลก็คือระบบอบแห้งที่ทำอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปใช้จริงกับกลุ่มของวิสาหกิจ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิเลียส สนิโซครับสาขาฟิสิกส์จริงๆแล้วทำงานควบกันระหว่างสาขาฟิสิกส์กับสาขาเทคโนโลยีพลังงานทดแทนครับมันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับทางกายภาพก็เลยควบกันอยู่แต่ว่าหลักก็คือประจำสาขาฟิสิกส์ครับ ในส่วนของโครงการนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เป็นการพัฒนาเครื่องอบแห้งซึ่ง โดยบริบทของพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจหรือว่าครัวเรือนชาวบ้านในท้องถิ่นเนี่ยเขาใช้วิธีการตากลาง ซึ่งการตากลางไม่ว่าจะเป็นวัสดุพวกข้าวเกรียบบางทีมีข้าวเกรียบแฟนซีข้าวเกรียบที่เขาทำขายหรือข้าวเกรียบที่เป็นพวกโอท็อปอะไรแบบนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นพวกชิ้นส่วนส้มแขก ตากแห้งพวกนี้เขาจะตากลางทีนี้พอตากลางเป็นประเด็นก็คือว่าเวลาฝนตกก็ต้องรีบเก็บเวลาตากเนี่ยจะตากลางที่บริเวณริมถนนหรือว่าบริเวณที่มีฝุ่นละอองมีแมลงมีอะไรมารบกวนหรือไม่บางทีพวกสัตว์เลี้ยงนู่นนี่นั่นเขาเข้ามา รบกวนได้นะครับทีนี้การพัฒนาระบบอบแห้งเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดการถูกทำลายโดยสัตว์โดยฝุ่นละอองมาเกาะติดที่เป็นเชื้อโรคแล้วก็ที่สำคัญก็คือป้องกันในการที่จะทำให้เปียกฝนในกรณีที่ฝนมาแบบเร่งด่วนบางทีเราตากร้อนๆอยู่อากาศปกติแต่อากาศแปรปรวนขึ้นมาเนี่ยฝนตกปุ๊บชาวบ้านต้องรีบไปเก็บอันนี้เป็นผลเสียอย่างมากนะครับในการตากผลผลิตการเกษตรทำให้ผลผลิตตรงนั้นนะสูญเสียได้ครับอันนี้เนี่ยคือเป็นที่มาของโครงการนี้ก็เลยคิดว่าพัฒนาระบบอบแห้งที่มันง่ายๆแล้วก็สามารถใช้ได้จริงกับ ครัวเรือนหรือว่ากับกลุ่มชุมชนในท้องถิ่นมันจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนใต้ผมเองแล้วก็ทางทีมงานวิจัยเนี่ยได้พัฒนาเกี่ยวกับระบบการลดความชื้นการอบแห้งของวัสดุหรือว่าผลผลิตการเกษตรเนี่ยโดยใช้แหล่งพลังงานจากธรรมชาติเป็นหลักก็คือแสงอาทิตย์ซึ่งตรงนี้เดิมเราพัฒนาเครื่องอบแห้งแบบต่างๆมาอย่างต่อเนื่องทั้งที่เป็นพลังงานไฟฟ้าหรือว่าใช้พวกฮีเตอร์หรือพวกอินฟราเรดหรือแม้แต่ไมโครเวฟนะครับแต่ว่าระบบพวกนี้มันค่อนข้างจะมีการลงทุนที่สูงก็เลยมองว่าเรามาเน้นที่แสงอาทิตย์เพื่อที่จะทำระบบให้มันง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้จริงในชุมชนเนี่ยซึ่งณวันนี้ในสาขาฟิสิกส์เนี่ยได้พัฒนาระบบอบแห้งเหล่านี้ขึ้นมาที่มันง่ายๆแล้วก็มันมันมันเป็นการพัฒนาต่อยอดแล้วก็สามารถใช้ได้จริงในชุมชนเนี่ยในการวิจัยมาหลายๆเรื่องฉะนั้นวันนี้พอได้ผลผลิตตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีอยู่พอสมควรนะครับตรงนั้นมาถ่ายทอดต่อไปยังชุมชน ซึ่งซึ่งตอนนี้ที่เห็นผลก็คือระบบอบแห้งที่ทำอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปใช้จริงกับกลุ่มของวิสาหกิจกลุ่มของชุมชนของชาวบ้านได้แล้วตอนนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาครับจากการวิจัยตรงนั้น knowledge นั้นอยู่ที่เราอยู่แล้วตอนนี้ครับรอแค่การขยายผลการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้มันแพร่หลายแล้วก็ เห็นผลในการที่จะพัฒนาต่อยอดของเชิงพาณิชย์ต่อแค่นั้นเองครับผม ทีนี้พอพอเราทำวิจัยตรงนั้นมาเนี่ยเราได้ความรู้ออกมาแล้วปีสองปีที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วก็มาถึงณวันนี้ประเด็นก็คือเราพยายาม หาเครือข่ายแล้วก็พยายามไป survey ในท้องถิ่นต่างๆทั้งสามจังหวัดนะครับแล้วก็พบว่าหลายๆที่เนี่ย ยังยังใช้การตากแห้งแบบเดิมทีนี้เขา request มาว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะมีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่สามารถทำให้เขาตากแห้งแล้วก็ ใช้ได้โดยที่ไม่ต้องไปรีบตอนที่ฝนตกต้องไปรีบเก็บแล้วก็สามารถลดเวลาการอบแห้งได้เนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ก็เลยเป็นที่มาว่าหลายๆที่ตอนนี้ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นท่ายะลาเองเนี่ยก็คือที่อัยเยอร์เวงนะครับก็คืออำเภอเบตงตรงนี้ที่เราลงไปในชุมชนเนี่ยสองที่นะครับที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้เราก็ไปถ่ายทอดระบบอบแห้งแล้วก็เขาใช้อบแห้งต่อแล้วก็เขาก็ มีการพัฒนาหรือว่าต่อยอดหรือทำเพิ่มเติมในในส่วนของเขาตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือที่หนึ่งที่เห็นผลชัดก็คือที่อัยเยอร์เวงซึ่งเขาใช้อบก็คือเป็นข้าวเกรียบแฟนซีที่เขาทำโดยโดยกลุ่มของของชุมชนตรงนั้นนะครับซึ่งเขาผลที่ออกมาก็คือเขาสามารถที่จะลดเวลาการตากแห้งเนี่ยเดิมเขาตากอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า วันนะครับต่อหนึ่งรอบการผลิตทีนี้พอเขาใช้เครื่องอบแห้งเนี่ยลดลงเหลือประมาณวันกับวันครึ่งสองวันประมาณนี้ครับคือโดยโดยโดยรวมแล้วเนี่ยสามารถลดเวลาการตากแห้งได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมอันนี้เป็นข้อดีของของโครงการนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ของยะลาก็คือที่ตำบลยะยะลานะครับทางไปยะหาเนี่ยอันนี้ก็ทำเหมือนข้าวเกรียบเช่นเดียวกันแล้วก็มีผลผลิตอื่นเช่นพวกส้มแขกพวกอะไรแบบนี้นะครับก็ไปถ่ายทอดให้เขาเขาก็ได้ใช้เครื่องเหล่านี้อยู่นะตอนนี้ก็สามารถลดเวลาได้เช่นเดียวกันเขาบอกว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้เพิ่มขึ้นในในรอบการผลิตที่เวลาเดิมนะครับตรงนี้เป็นข้อดีนะครับแล้วก็ที่โครงการอีกตัวหนึ่งที่เป็นงานใหญ่ก็คือเอาไปทำอบแห้งปลากุเลาเค็มนะครับของที่ปัตตานีที่กลุ่มบางตาวานะครับตอนนี้ซึ่งเดิมจริงๆแล้วปลากุเลาเนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจที่มูลค่าสูงมากๆนะครับกิโลนึงก็ประมาณพัน พันสอง พันสามร้อยบาทนะครับทีนี้เขาก็ใช้เวลานานในการตากเช่นเดียวกันประมาณสิบห้าวันบางกรณีไปถึงประมาณสามสิบวันแบบนี้นะครับเขาก็ตากแค่ตากแดดธรรมดาทั่วไปพอใช้เครื่องเนี่ยลดได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เขาตากสมมติว่าสิบห้าวันตอนนี้ใช้เครื่องอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันก็มีหรือเก้าวันก็มีสิ่งเหล่านี้เขาใช้ใช้จริงได้แล้วนะวันนี้นะครับแล้วก็มีมีอีกหลายๆที่เช่นที่นราธิวาสที่ request เข้ามาว่าเออให้ไปถ่ายทอดอุปกรณ์เหล่านี้ให้กับเขาคือเขายินดีที่จะสร้างเองก็มีนะครับหลายๆที่หรือไปร่วมมือกับเราเพื่อที่จะไปพัฒนาให้เขาก็มีนะครับตอนนี้แต่ว่าโครงการก็กำลังดูอยู่ว่าอาจจะลงไปหรือสามารถที่จะเอาไปได้ในช่วงไหนหรือไปถ่ายทอดได้ในช่วงไหนครับอันนี้คือในในในพื้นที่ตอนนี้ครับผม มุมมองของกลุ่มเนี่ยเขาเขาเขาดีใจมากๆนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆเขาก็เห็น ระบบอบแห้งหรือว่าเครื่องอบแห้งแบบนี้ในหลายๆที่เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงในชุมชนในท้องถิ่นตรงนี้อาจจะอยู่ในส่วนกลางหรืออยู่ในนอกพื้นที่สามจังหวัดอะไรแบบนี้หรือมีขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเขามองว่าบางทีราคาที่เขาขายเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซื้อได้บางทีเป็น สองสาม หมื่นหรือหลายหมื่นหรือ ราคาถูกลงมาแต่ขนาดเครื่องก็เล็กหรือไม่เหมาะกับของเขาอันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ feedback ที่เขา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 พูดถึงมาพอเราลงไปเนี่ยไปถ่ายทอดเขาเห็นของจริงแล้วก็ราคาหรือว่าค่าการลงทุนสำหรับเครื่องเนี่ยที่เราไปทำเนี่ยมันมันมันไม่ได้เหมือนกับที่เขาขายอยู่ซึ่งตรงนี้เขาสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยพอเอาไปลงชุมชนเนี่ยถ้าเกิดชาวบ้านจะพัฒนาต่อหรือทำสร้างเพิ่มหรือจะ ดูแลรักษาบำรุงเนี่ยเขาสามารถทำเองได้เลยนะครับเราเราแค่ไปถ่ายทอดแล้วก็อธิบายรายละเอียดให้เขาเขาสามารถที่จะปรับปรุงได้ตรงนั้นอ่ะอันนี้เป็นข้อดีเขาบอกว่าแบบนี้เขาจับต้องได้จริงถ้ามีปัญหาเขาก็ซ่อมเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ช่างอะไรมากมายเนี่ยเป็นข้อดีนะครับ feedback เขาบอกว่าสามารถทำให้เขาทำงานง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้เยอะขึ้นกลุ่มชุมชนก็ไม่ต้องมีภาระเพิ่มขึ้นมากถ้าเทียบกับสิ่งที่มีอยู่โดยทั่วไปณตอนนี้ครับ จริงๆก็คือตอนนี้เครื่องเครื่องถามว่า สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมณตอนนี้ผมกำลังมองว่าบางทีเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวเนี่ยมันมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักทีเดียวเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยเช่นช่วงที่ฝนตกหรือว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมันไม่สามารถใช้เครื่องได้อันนี้ที่ต่อยอดก็คือพยายามพยายามมองว่าเอ๊ะเราสามารถที่จะใช้แหล่งพลังงานเพิ่มเติมเพื่อเอามารวมกันได้ไหมสักสองแหล่งเช่นจากการเผาไบโอแมสเป็นความร้อนหรือใช้แก๊สแต่แก๊สอาจจะราคาสูงแต่ว่าพวกชีวมวลในชุมชนเนี่ยมีหรือเศษขยะนู่นนี่นั่นเผาเป็นความร้อนแล้วก็เอาไปรวมในเอาไปเอาไปต่อเข้ากับเครื่องทำให้สามารถอบแห้งต่อได้ในช่วงเวลากลางคืนหรือว่าช่วงที่แดดไม่เต็มที่อันนี้คือสิ่งที่ต่อยอดอีกกรณีหนึ่งก็คือพยายามที่จะหา เครือข่ายหรือว่ากลุ่มโอท็อปนู่นนี่นั่นที่เขาทำลักษณะเนี่ยจริงๆในพื้นที่สามจังหวัดมีเยอะนะครับมีเยอะมากเราไม่ได้ลงไปถึงที่แล้วก็เขาก็ยังมาไม่ถึงกับราชภัฏคือเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำบางทีเรื่องเหล่านี้นะครับฉะนั้นถ้าทำต่อได้ส่วนนี้ผมว่าจะดีมากคือพยายามที่จะลงในชุมชนแล้วก็ พูดคุยกับกลุ่มเป้าหมายที่ทำอยู่กับการอบแห้งพวกนี้นะครับว่าเรามีเครื่องแบบนี้เขาสามารถที่จะเอาไปใช้ได้แล้วเขามองว่าเป็นยังไงบ้างถ้าต่อยอดคงคงเป็นแนวนี้มากกว่านะครับการพัฒนาเครื่องนะมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วเหลือก็คือการถ่ายทอดให้เขาใช้ได้จริงๆแล้วก็ เอาลงชุมชนให้เยอะที่สุดเพื่อที่เขาจะได้ลดต้นทุนในการผลิตค่าของการก่อสร้างแล้วก็ระยะเวลาตรงนี้ให้เยอะสุดก็จะดีครับก็ต้องขอบคุณทางมหาลัยราชภัฏโดยเฉพาะผ่านทางสถาบันวิจัยนะครับจริงๆโครงการแบบนี้มันควรมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมามีแค่หลังๆ สองสาม ปีนี้เองนะครับเพราะว่างานวิจัยถ้าเทียบแล้วที่ผมทำผมทำมาก่อนหน้านี้เป็นสิบปีแล้วนะครับตอนนั้นยังไม่มีสถาบันวิจัยที่ไม่ได้ขับเคลื่อนมาแบบเต็มๆแบบนี้แต่ณวันนี้ต้องขอบคุณทางทางทีมตรงนี้อย่างสูงนะครับโดยเฉพาะมหาลัยด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทีมงานของสาขาฟิสิกส์เองนะครับของสาขาพลังงานเองที่มีทั้งนักศึกษามีทั้งอาจารย์บุคลากรที่พร้อมที่จะลงทำงานเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับท้องถิ่นตรงนี้ ความรู้ทุกอย่างเนี่ย knowledge ที่เรามีเนี่ยพร้อมที่จะเอาลงชุมชนนะครับตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ พร้อมอยู่แล้วแล้วก็ สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ตลอดเวลานะครับความภาคภูมิใจตรงนี้นะครับเรามองว่าหลังจากนี้โครงการแบบนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะของเครื่องอบแห้งนะครับกับหลายๆงานของมหาวิทยาลัยมองว่าถ้าเกิด partner ต่างๆที่มหาลัยมีอยู่แล้วก็บวกกับทางนักวิจัยที่พัฒนาพวกนี้อยู่บวกกับสถาบันวิจัยถ้าไป co กับกลุ่มต่างๆได้แล้วเอามา match กันบางทีนักวิจัยก็จะสามารถที่จะมีกลุ่มเป้าหมายบางทีเขาไม่รู้แต่ว่าสถาบันวิจัยอาจจะรู้อยู่แล้วมหาลัยอาจจะมีเครือข่ายถ้าไปขยายแบบนี้ให้เยอะที่สุดหรือ พี อาร์ ให้มันครอบคลุมแล้วดึงงานที่มันเหมาะสมเนี่ยเอาเข้าไปจับกับกลุ่มต่างๆนักวิจัยก็ตามไปถ่ายทอดพัฒนาต่อแบบนี้ก็จะเร็วนะครับจะเร็วบางทีปล่อยให้นักวิจัยไปเองบางทีก็อย่างว่านะครับอย่างว่ามันก็บางทีไปทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มขับเคลื่อนโดยมหาวิทยาลัยโดยทั้งระบบทั้งหลักสูตรทั้งอาจารย์นักวิจัยเองมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ท้องถิ่นมากขึ้นแล้วก็ระบบอบแห้งหรือตัวอื่นๆก็สามารถที่จะทำให้เกิด Impact กับชุมชนได้อีกเยอะครับ